mất chế bơi <laughs> nó chế bơi chế là mang của này này

แม่นาจ้ามาเร่วมยินดีกับเจ้าเบาะวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอุดงครับอีเจ้าเบาะครับเจ้าเบาะนี่อยู่แม่ตะลาดเหนือเป็นญาติเป็นพี่น้องกันนะแต่พี่ท้าโทนแล้ว่ทุกปีแล้วจุดที่ใช้กันเยอะนะดูลูกครับสวัสดีครับวัยรุ่น ไวรุ่นไวรุ่นไวรุ่นจีจีสักรัไวรุ่นหนึ่งไวุกนกไงไปหรอเพาะไม่อยากพีนิโอ้นี่บ้านแม่ยอดบาแม่ยอดเรับนั้เตะมาเขารนี่เ่ะม่เขารับนักเตะมาแอร์เกปบความมาล้อลีปวามาล้อลีนี่อาดูพูดเปไอมา้เนาะม่หยดชิคๆใช่ไหมฮะไม่หยดคๆกันรอใช่ไมะม่ยอดฮะ ิมชก็บ้าหรองะอบดครับอ้อดครับผมไม่ได้ถามอะไรแต่อ๋อพอดพอดพอดไอ้เอะรย่า้วมืองงามออมืงงามอ๊ะอหอดี่เป็นได้พ่อพอนก่อนอนี้พอนเหรอีแล้วตามชื่อเลยครับตามชื่อนะครับอาเภอหอดอกหอดพอด นี่นี่ให้ดูบรรยากาศครับครับคืนนี้เรามีดนตรีเล็กเล็กน้อยครับจัจจุยเตนากูครับน้องมุชเปอร์เฮู้้เ่องอะไกันกเจมเข้าปเข้าปุหมืนกันหรอกยังก็ตือประมาล้อลประมาลอลีนี่ดูผู้ดูแป๊จะเจก็เะมากจะพมซ้อมเพซอม Oder vẹn gần <coughs> à mufu mupe, cho việc chọn ghiêu. So được gây, chọn lắm lì lắm lợi ấy thì gắn lì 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 gắn

อลกจะดอเเสจะมาดอเเีู่จลยเออสวัสดีครับเจ้าสาวครับมุชูเจ้าสาวเยเจ้าหน้าที่งเกดมาหรอนักว่าเออเหมาะสมกันมากเลยสวยๆน่ารักครับเจ้าสาวนะครับเจ้าบาวเจเจ้่เจ้าหาทเจ่จเจาจ

ก็เลยขิมไม่สนเลยนะแล้วรบนี้้วสาระมเกกว่าอีเจนยัเอสเอเอสะเจ้าจสวัสดีครับเลือดจอครับน้อสวัสดีครับท่องปตอครับต้องอกคือปัตตลวันเลยนกระตอะรเชื่อขุนกระพุมือนโดายไม่ได้ถ่ายอ่าพจะไปถึานสี่กันเลงก็ท 口が出た口は僕らにゆっくりのい垂れてああ